ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่าน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองของคุณก็คือดาวพุธ ดาวพุธธาตุน้ำเป็นราศีธาตุน้ำ จะโคจรไปอยู่ในภพของดาวเสาร์นะคะ ในภพกระดุมพระ ภพเงินทองของมีค่าสิ่งมีค่าในชีวิตคุณรวมถึงคนรักหรือความรักของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะดาวเสาร์เรือนเสาร์เนี่ยจะเป็น ราศีธาตุไฟ น้ำกำลังจะไปดับไฟนะคะ อาจจะดับได้เบาๆบางๆ เนื่องจากว่าเดี๋ยวดาวหลายๆดวงก็จะไปโคจรกุมกันอยู่ในภพนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักแล้วจากความกลัดกุ้มหัวใจจากความวิตกหวั่นไหวมา หลายปีนะคะ ต่อเนื่องมาหลายปีเหลือเกิน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะพบกับความสงบโดยที่ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ คนมีคู่มีแฟนเมื่อก่อนอาจจะวิตก อาจจะมีการตั้งคำถาม เขารักฉันไหม เขาจะจริงจังจริงใจกับฉันไหม ความรักในอนาคตเป็นเช่นไรนะคะ ความหวั่นไหว ความวิตกของคุณเนี่ย มันจะ ลดน้อยถอยลงไป อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคุณเริ่มตั้งสติตาสว่างอะไรบางอย่างได้ เริ่มตั้งสติโฟกัสกับความสำเร็จในชีวิตของคุณได้ แต่ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอจะขอแนะนำไพ่ดอกไม้ อ่า ไพ่ดอกไม้ที่จะเป็นดอกไม้ส่งให้กับคุณในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ ไม้นี้คือดอกเยบิล่านะคะ ดอกเยบิล่า เป็นตัวแทนความรักที่มั่นคงนะคะ รักที่ซื่อตรงภักดี ดอกเยบิล่าเนี่ยจะหันเข้า เหมือนดอกทานตะวันหันเข้าสู่พระอาทิตย์นะคะ ดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยมีความเชื่อว่าเป็นดอกไม้แห่งความสนุกสนาน รอยยิ้มที่เรียบง่ายนะคะ มีความบริสุทธิ์ความร่าเริงและความไร้เดียงสา ถ้าเกิดกุมภาพันธ์นะคะ ใครไม่รู้จะซื้อดอกไม้อะไรให้แฟนก็เป็นดอกเยบิล่าได้นะคะ มีหลายสีหลายความเชื่อ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยแม่หมอชอบมากเลยสีแดงนะคะ สีแดงเนี่ยหมายความว่าเรารักคุณมากเลย จนไม่สามารถเอ่ยมาเป็นคำพูดได้ โอ้โห มันสุดยอด มันดูอบอุ่นและจริงจังจริงใจอย่างมาก มันเหมือนกับความรักของคุณในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ อาจจะไม่หวือหวา แต่มันเต็มไปด้วยความเข้าใจสำหรับคนที่มีความรัก มีแฟน มีครอบครัว หรือแม้กระทั่งคนโสด คุณเองก็อาจจะเข้าใจในความรักในรูปแบบชีวิตของคุณ ความรักไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในแง่ของคู่รักคนรักเพื่อนที่ดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่คนที่รักคุณบุตรหลานบริวารเพื่อนฝูงคุณคนรอบข้างของคุณก็เป็นความรักที่อบอุ่นก็เป็นความรักที่สดใสที่บริสุทธิ์ได้สำหรับคุณ เดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของคำทำนายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันนะคะว่า ไพ่จะชี้นำความรักของคุณเป็นเช่นไร พอดีแม่หมอเนี่ยมาต่างจังหวัดนะคะ ไม่ได้เอา ผ้าสำหรับสำหรับเนี้ยมันค่อนข้างกรีดยากนิดนึง เพราะว่าเป็นทรงกลมนะคะ แล้วผ้าเขาไม่ค่อยคัน ไม่ลื่นนะ เดี๋ยวจะหาว่าแม่หมอไม่เป็น professional <laughs> ต้องต้องขอโทษด้วยละกัน เอาจริง ธนูเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกแหละ โฟกัสเรื่องเงินเงินทองทองนะเรื่องทำมาหากิน มาดูสิ ช่วงนี้ความรักเป็นเช่นไรบ้าง ไม้ขึ้น สำหรับคนที่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยช่วงเนี้ย คุณได้ดอกอ่าไพ่ดอกไม้นะคะเยบราความรักที่เรียบง่ายความรักที่อบอุ่นมีความเข้าใจแต่มันไม่ใช่แบบโรแมนติกหวานจ๋าเพราะคุณผ่านช่วงเวลาที่มันอึดอัดที่มันเครียดในเรื่องของความรักมาแล้วนะคะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่ปีที่แล้วเนี่ยดาวราหูเพิ่งออกจากภพคู่ครองของคุณในช่วงที่ราหูทับอยู่ในภพคู่ครองของคุณแล้วเล็งรักเนี่ยสนุกนะ บางคนเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยคือปัญหาใหญ่ในชีวิตเลยนะคะเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาคุณก็ไปไล่ตามหาความรักรักแท้จนจนคนจนปัจจุบันพอราหูออกคุณหูตาสว่างเลยแล้วยิ่งในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ดาวภพความรักของคุณก็คือดาวพุธเดี๋ยวจะโคจรไปอยู่ในดาวเสาร์แต่ดาวอื่นๆก็มาโคจรตามกันมาติดๆเพราะนี้ดาวพฤหัสก็กลุ่มอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยในเรื่องของความรักมีความรักที่เข้าอกเข้าใจกันดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณไปโฟกัสในเรื่องของเอ่อการงานการเงินมากกว่าหรือความก้าวหน้าในชีวิตมากกว่านะคะคนมีแฟนคนมีครอบครัวต่างฝ่ายต่างให้ชีวิตกันและกันคุณจะไม่ไปยุ่งแล้วเอาคุณเป็นยังไงก็เรื่องของคุณฉันเป็นยังไงก็เรื่องของฉันไว้เรามีอ่า อยากให้คำปรึกษาอยากได้กำลังใจได้แต่คุณจะไม่จุกจิกวุ่นวายแล้วเพราะตัวคุณเองก็ปัญหาเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานโดยสรุปนะคนมีครอบครัวมีแฟนมีความเข้าใจกันดี สำหรับคนโสดโสดนะจ๊ะคนโสดเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่ต้องเลือกนะ คือถามว่ามันมีคนพยายามเข้ามาไหมมันจะมาในลักษณะความเป็นเพื่อนแต่ตัวคุณเองเนี่ย ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรกับใคร ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับค่ะ อยากใช้ชีวิตอิสระ คุณยังมีเป้าหมายอะไรในชีวิตอีกมากมาย ความรักของคุณก็มีพร้อม ถ้าเอาเข้าจริงๆ คุณมองรอบค่ะ ถ้าไม่คนโสด ถ้าไม่โฟกัสในเรื่องของความรักในลักษณะที่เป็นคู่ คุณเป็นคนที่มีความพร้อมในด้านมิตรภาพ ความอบอุ่นอยู่รอบตัวคุณ มันเลยทำให้คุณยังห่วงชีวิตโสดอยู่ สำหรับคนที่ยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยกัน ยังมีความรู้สึกความสัมพันธ์ในลักษณะความเป็นเพื่อน สามารถปรึกษาหารือกันได้ บางคนเนี่ยนะคะ เพื่อนที่ดีที่สุดหรือผู้ที่ให้คำปรึกษาได้ดีที่สุดคือแฟนเก่านะคะ ทำเป็นเล่นไป ก็ยังสามารถเข้าไปคุย โทรไปคุยปรึกษาหารือกันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามตัวเองก่อนนะ เขาหรือเรามีพันธะอะไรหรือเปล่า อย่าไปสร้างปัญหาให้กับตัวเองเพิ่มเลย ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง โดยรวมแล้วชาวลัคนาราศีธนู ความรักอยู่รอบตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะมีคู่มีครอบครัวหรือเป็นโสด ความรักที่อบอุ่นที่บริสุทธิ์และจงยิ้มอย่างร่าเริงและมีความสุขบ้างได้แล้วนะ ชาวลัคนาราศีธนู ถึงตัวตนคุณเนี่ยคือดาวพฤหัสจะไปอยู่ในดาวเสาร์มีความวิตกความเครียด หรือการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินการทำมาหากิน แต่ก็ยิ้มบ้างนะคะ ให้เหมือนเหมือนดอกเยอบีร่าชีวิตจะได้สดใส ขอให้คุณมีความสุข อย่าลืมติดตามในช่วงของเดือนมีนานะ กดติดตามแม่หมอไว้ด้วย เพราะว่าช่วงของเดือนมีนามันสำคัญต่อชีวิตคุณเหมือนกัน ดาวพฤหัสดาวประจำตัวตนของคุณเนี่ยจะโคจรออกจากดาวจากภพของดาวเสาร์มันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณมาฟังอีกทีแล้วกัน ก็คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ